สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้านี้กับผมพามาชม การ เทปูนหล่อเสา ครับผม เรามาดูขั้นตอนครับ ก่อนที่จะเทปูนหล่อเสามีอะไรบ้างครับผมต้องเตรียมอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะทำการเทนะครับ จะมีการใช้ปูน พอร์ตพอร์ตแลนด์ครับหรือปูนแดงนะ ครับปูนโครงสร้างนะครับ ผสมทรายครับผมนะ หกปุ้นกีครับ นะผสมกันครับแล้วก็ใส่น้ำคนให้ทั่วครับผมนะ เนี่ย แล้วหลังจากนั้นนำมาเท เทเข้าไปในแบบครับผมนะ สองถึงสามถังครับผมก่อนที่จะเทปูนคอนกรีตสำเร็จรูปนะ หมายถึงว่า เทลงไป ให้อยู่ก้นของแบบนะครับ เพื่อประสานระหว่างคานคอดิน นะครับ เพราะว่าด้านด้านในนี้จะมีเหล็กเยอะนะครับ เราจะเททรายลงไปก่อนก็เพื่อให้เพื่อให้มันไปทั่วๆนะนะครับ
ไอ้นายเกตมา
หลังจากนั้นเราจะทำการเทด้วยคอนกรีต สำเร็จรูปนะครับ หลังจากเทไปเรื่อยๆแล้วพอถึงขีดระดับที่สองเมตรหกสิบนะครับ ที่ได้เซตระดับไว้นะครับจากเมื่อวานนะครับก็คือว่า วัดขึ้นไปเมตรหกสิบ แล้วก็ถ่ายขึ้นไปอีกหนึ่งเมตรนะ เป็นสองเมตรหกสิบนะครับก็จะมีการวัดนะผมวัดระยะนะครับ แล้วก็เทนะครับ ให้พอดีกับระยะนะครับผม เพื่อเสาทุกต้นจะได้มีความสูงเท่ากันนะครับ หลังจากเทจนเกือบเต็มนะครับก็จะมีการใช้วายจี้ครับผมนะ เพื่อให้ปูนลงด้านล่าง แบบแน่นๆนะครับ หลังจากใช้เครื่องวายจี้แล้วนะครับ ก็จะมีการเทปูนแล้วก็วัดระดับนะครับผมนะด้วยตลับเมตรนะครับ วัดชั้นด้านในครับว่าปูนนะ ถึงระดับที่เราวัดมาร์กไว้ตรง แบบข้างนอกแล้วหรือยังครับผมตัวนี้นะหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะทำการเทปูนลงไปจะมีการเทน้ำลงไปก่อนนะครับ หนึ่งถังนะครับผมนะ เพื่อ เทน้ำลงไปหนึ่งถังครับผม เพื่อให้ชุ่มๆนะให้แบบไปชุ่มๆนะแล้วก็ปูนด้านล่างมันชุ่มๆนะ หลังจากนั้นเราจะใช้ ทรายที่เราผสมเองนะครับทรายผสมปูนพอร์ต พอร์ตแลนด์หรือปูนแดงนะครับ อัตราส่วนคือทรายหก หกปุ้นกีครับ ปูนแดงหนึ่งลูกนะฮะ เทลงไปสองถึงสามถังนะ นะครับ เทลงไปก่อนนะครับ หลังจากที่เราเทปูนผสมทรายลงไปแล้วสองถังนะครับ ก็คือเทน้ำลงไปก่อนหนึ่งถังนะเพื่อความชุ่มชื้น แล้วก็เทปูน ผสมทรายที่เราผสมเองนะครับปูนแดงนะครับ หนึ่งต่อหกนะ แล้วก็จะมีการลำเลียง คอนกรีต นะครับผมนะสำเร็จรูปนะครับ ขึ้นไปทีละถังทีละถังครับดูครับ นะลำเลียงขึ้นไปบนเข้าไปในแบบนะครับ นะ นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ครับผมนะพอพอเริ่มทำงานเหงื่อก็เริ่มมาครับผมนะ นะครับ ปูนก็จะค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆนะครับนี่เป็นปูนสำเร็จรูปนะ นะครับ เป็นปูนโครงสร้างนะ ครับสามแปดศูนย์นะ ครับผมครับ ถูกพระเอกของเราอยู่ด้านบนครับผมกำลังเทอยู่นะครับ เทไปด้วยแล้วก็จะมีการเขย่า เขย่าเหล็กครับผมเห็นไหมครับให้ให้ปูนมันลงไปด้านล่างเห็นไหมครับใช้โดยใช้ถังนะเห็นไหมครับเป็นเคล็ดลับนะ ท่านดูครับ ยกไปเทไปเขย่าไปครับเขย่าโครงเหล็กนะ ให้ปูนลงด้านล่างครับหลังจากใกล้ๆเต็มแล้วก็จะมีการใช้วายจี้อีกครั้งนึงครับผมนะ นะครับ ก็การส่งปูนครั้งหนึ่งมีเวลาสองชั่วโมงครับในการที่จะนำปูนเข้าไปใน แบบนะครับผมนะมีเวลาสองชั่วโมงครับรถคันนี้จะจอดอยู่ตรงนี้สองชั่วโมงนะ แต่ถ้าเสร็จก่อนเขาก็ไม่รอถึงสองชั่วโมงครับก็จะกลับก่อนนะก็จะเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ นะ หลังจากใกล้ๆถึงขีดที่เรากำหนดแล้วก็จะมีการใช้ตลับเมตรครับวัดนะครับผมนะ วัดเช็ค ความสูงของปูนที่เทเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีการเตรียมน้ำครับผมนะ ไว้เทก่อน ที่จะเทปูนลงไปในแบบนะครับ ให้ชุ่มๆนะครับผมนะ เราจะไม่ใช้สายยางนะครับเพราะว่าสายยาง มันจะไม่ถึงนะครับมันสูงนะครับ ก็หลังจากที่ใช้ตลับเมตร วัดแล้วเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับใกล้เคียงกับ ที่เรามาร์คความสูงของ ปูนไว้นะครับ ก็จะมีการใช้เครื่องวายนะครับผมนะ จี้หรือเครื่องสั่นนะครับให้ปูนลงไปด้านล่างครับ แบบแน่นๆครับหรือไล่ลมนะครับผมไล่อากาศนะครับ ต้องเน้นๆนะครับเพราะเป็นเสาโครงสร้างนะครับ ดูครับ การจี้วายดูครับ ครับจี้ลงไปแล้วครับผม หลังจากจี้แล้วครับผมจะใช้เครื่องวายจี้แล้วจะมีการใช้ตลับเมตรครับผม วัดความสูงของเนื้อปูนครับ ว่าได้พอดีกับระดับหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ในช่วง ย้าย ลานยืนนะครับผม นะมา ที่เสานะครับ ก็จะมีการใช้น้ำเทลงไปในแบบ หนึ่งถังครับตามสูตรนะ ครับผมดูครับให้ชุ่มๆนะ หลังจากนั้น ตามด้วยปูนที่เราผสมเองนะครับก็คือว่าปูนแดง หนึ่งลูก ทรายหกปุนกีนะครับ นะ เทลงไป สองถึงสาม ถังนะครับ เป็นอย่างน้อยนะ ตอนเทก็จะมีการเขย่านะครับเขย่า ตรงเหล็กด้านบนเห็นไหมครับ โครงเหล็กนะเพื่อให้ปูน ลงไปด้านล่างครับหลังจากนั้นก็จะมีการเทเป็นคอนกรีตสำเร็จรูปนะที่สั่งมานะครับ ค่อยๆเทลงไปนะครับ อันนี้ไม่ค่อยครับคือเร็วนะทำแบบเร็วๆนะ อันนี้แบบเหมานะงานแบบเหมาจะเร็วนะ ดูลักษณะการทำงานแล้วครับจะเป็นการทำงานแบบเหมานะครับดูว่ารวดเร็วมากนะครับดูครับ ดูครับเทตูมตูมมากเดียวเลยครับไม่ต้องหายใจหายใจกันนะครับนี่นะ โอ้โหสองสี่ห้าห้าชีวิตครับผมนะ โอ้โห ครับงานเหมางานเหมาต้องเร็วนะครับ ต้องแข่งกับเวลางานเหมานะครับผมช้าไม่ได้นะ ก็สนใจสร้างตึกสร้างบ้าน ติดต่อนกการช่างครับผมนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า หกครับผมนกการช่างครับผม เรามีทีมงานมากกว่ายี่สิบกว่าชีวิตนะครับ ทำงานทันเวลาตามเวลาครับผม ไม่มีผิดหวังนะครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ